นี่แหละครับพี่ๆ บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นคลิปของหนุ่มเขมรที่เอาธงชาติไทยมาแปะไว้อยู่ในเพลงนะครับ แล้วก็ใช้เท้าขยี้ขยี้นะครับนะ บ่าวกีตาร์ได้มาเห็นพฤติกรรมของหนุ่มเขมรคนนี้แล้วนะครับ กล้าทำได้อย่างไรนะ คือการศึกษามันบ่งบอกถึงประเทศที่นะครับ ที่ไม่มีผู้นำสั่งสอนนะครับ ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนนะครับ นี่แหละครับ คนที่เขาบอกว่าผู้นำปลุกระดมนะครับ สร้างความเกลียดชัง สอนลูกหลาน สอนประชาชนให้เกลียดประเทศนั้นๆ นะครับ คนเขมรนี่เขาเกลียดประเทศไทยมากนะท่านผู้ชมเนาะ เขาเกลียดประเทศไทยมาก แต่คนเขมรเนี่ยเกลียดประเทศไทยแค่คำพูด แต่ในใจนะครับ ยังใช้เงินบาทไทย ยังใช้สินค้าไทยนะครับ ยังหนีไม่พ้นเงินบาทไทยนะครับเนาะ ตามที่บ่าวกีตาร์ไปดูนะครับ ในช่องทางออนไลน์หรือว่าอินฟลูทั้งหลายนะครับ ยังใช้เงินบาทไทย ยังใช้สินค้าไทยตามปกติ สินค้าก็มีเต็มไปหมดในเขมรนะครับ ไหนบอกว่าแบนสินค้าไทย ไหนบอกว่างดใช้เงินบาทไทยนะครับ แหม ทำให้ประชาชนนี่ไปเหยียบธงชาติไทย ย่ำยีธงชาติไทยนะครับ ดูครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ บอกน้องๆ หนุ่มๆ นะครับ อย่าไปหาทำเหมือนคนประเทศนี้นะครับนะ คนประเทศนี้เขาลืมกำพืดนะครับ เขาเนรคุณพวกเราเนี่ยมาทำงานอยู่ในประเทศไทย มาหาเงินหาคำอยู่ในประเทศไทยนะครับ อย่าไปทำตามเหมือนคนประเทศนี้นะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกเขามองว่าเขมรนี่ไม่มีศักยภาพอะไรเลย ทางด้านการศึกษา ทางด้านศีลธรรม ทางด้านมโนธรรมนะครับ พวกเขมรนี่เขาไม่มีความรู้นะครับนะ ที่ถ้าหากว่าคนเขามีความรู้ความสามารถ เขาจะไม่เอาธงชาติไทยไปทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับเนาะ เพราะว่าอะไร บ่าวกีต้าร์เนี่ยเคยเข้าไปดูหนุ่มเขมรคนนี้มาก่อนแล้ว แล้วก็ติดตามหนุ่มเขมรคนนี้มาตลอดนะครับนะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เต้นเต้นนะครับ ใช้เท้าขยี้ธงชาติไทยนะ แต่บ่าวกีต้าร์ก็ไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะ พี่ๆ FC บ่าวกีต้าร์ก็ตามให้สุดนะครับ เขมรรายนี้นะครับนะ หนุ่มเขมรคนนี้ รู้ไหมพี่ๆ ล่าสุดนี้ แม่ป่วย แม่ป่วยหนักครับท่านผู้ชม ไม่มีเงินไปรักษาแม่นะครับ แม้แต่โรงพยาบาลยังไม่มีปัญญาเอาแม่ไปรักษานะครับ ล่าสุดครับ แม่ตุยแล้วเนาะ แม่ตุยแล้ว นี่แหละครับ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่าการกระทำนะครับ เราควรสำนึกนะครับ เราควรคิดว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะครับ สิ่งไหนจะเป็นเวรกรรม สิ่งไหนมันจะทำให้ครอบครัวของเราล่มจมพังพินาศนะครับ เพียงลำพังหาเงินประทังชีวิต หาเงินเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อแม่ เรายังไม่มีปัญญาเลย ขนาดบ้านที่เราจะอยู่ยังจนๆ อยู่เลย แล้วเราบังอาจนะครับ เอาเท้าเอาตีนไปขยี้ไปเหยียบธงชาติไทยเนี่ย มันจะทำให้เรานี่หากินหาเงินหาคำไม่ขึ้น โดยเฉพาะตัวเองยังใช้เงินบาทไทย ใช้สินค้าไทยนะครับ คือธงชาติไทยนี่ไม่ได้ไปทำอะไรให้คนเขมรนะครับนะ ถ้าคิดจะเก่งห้าว ต้องมาแนวหน้าไปสมัครเป็นทหารเพื่อรับใช้ฮุนเซนนะครับ แล้วก็มาแนวหน้า ถ้ารักชาติคลั่งชาติขนาดนั้นเนาะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าคลั่งชาติรักชาติ เขาเรียกว่าทำลายชาติ ทำลายภาพพจน์ของประเทศนะครับ เขาจะทำให้ทั่วโลกมองว่าคนเขมรไร้การศึกษา ไร้ความรู้ ไร้การสั่งสอนจากครู จากอาจารย์ จากผู้นำ จากพ่อแม่นะครับ เป็นไงครับ ตอนนี้กรรมตามสนองแล้วเนาะ จะออกมาร้องห่มร้องไห้เสียใจนะครับ ไม่มีใครสงสารนะครับนะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนทำเนาะ ตัวเองเป็นคนทำ ครอบครัวเป็นคนรับ นี่แหละครับ หลายๆ คนบอกว่ามันเกี่ยวอะไรบ่าวกีต้าร์กับลูกเหยียบธงชาติ แต่ว่าแม่ป่วย มันเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม ลูกกระทำนะครับ ลูกกระทำ คนในครอบครัวนะครับ คือสายเลือดเดียวกันนะ มันต้องกระทำผิดทั้งครอบครัว เพราะว่าพ่อแม่ต้องคอยบอกสอนลูกเต้านะครับ อย่าไปทำ อันนี้พ่อแม่ยืนดูหนุ่มเขมรคนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ ไม่บอกไม่สอนนะครับ สุดท้ายกรรมมันก็ต้องตามสนอง พ่อแม่นะครับ คนในครอบครัว ธงชาติไทยนี่ไม่ได้มาง่ายๆ นะ มีเลือดเนื้อบรรพบุรุษ มีพ่อหลวงนะครับ มีรัชกาลที่เท่าไหร่ไม่รู้รักษาอยู่ในธงชาติไทยนี่ไม่ใช่ย่อยๆ นะ กว่าจะมาเป็นธงชาติไทยได้ทุกวันนี้ คนทั่วโลก ชาวต่างชาติ ประเทศใหญ่ๆ อย่างจีน สหรัฐ รัสเซีย ประเทศที่มีพันธมิตรกับไทยนี่ เขายังเคารพธงชาติไทย ไม่เคยเอาธงชาติไทยไปทำย่ำยีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เห็นแต่ฝรั่งบางคนที่มาอยู่ในเขมร มีเชื้อสาย มีเมียเขมร แล้วก็เอาธงชาติไทยไปมัดไว้อยู่ในท้ายรถนะครับ ฝรั่งคนนี้ไม่ช้าไม่นานก็จะได้รับกรรมเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นบุคคลที่หลบหนีออกจากประเทศตัวเองก็ได้นะครับนะ เอาใจฮุนเซนหวังจะได้อยู่ในกัมพูชาต่อไปนะครับ บ่าวกีต้าร์จะพามาให้พี่ดูว่าเวรกรรมมันเป็นยังไง มันตามสนองคนในครอบครัว ทำให้ตัวเองไม่มีเงินรักษาพ่อแม่ จะไปหางานที่ไหนก็ไม่มี เขาไม่รับกับพฤติกรรมแบบนี้ จะมาประเทศไทยก็มาไม่ได้ เพราะว่าตัวเองทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับนะ มารับชมคลิปของหนุ่มเขมรคนนี้เลย แต่บ่าวกีต้าร์ก็จะปิดเสียงดนตรีไว้ เสียงเพลงไว้นะท่านผู้ชม กลัวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าหากไม่มีเสียงประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่ๆ
គ្រួសារយើងក្រ ម៉ែដើរចាក់អង្ក្រង ដូងកចិញ្ចឹមកូន។
นี่แหละครับพี่ๆ กรรมตามสนอง บาปกรรมที่ทำไว้กับธงชาติไทย เอาธงชาติไทยไปย่ำยีเนาะ บ่าวกีต้าร์นี่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะ มีแฟนเป็นคนไทยเนี่ย บ่าวกีต้าร์รู้เลยว่าการกระทำแบบนี้ คนไทยเขามองว่าเป็นยังไงนะครับ คนไทยเขามองว่าเขมรไม่มีการศึกษา ไม่มีความรู้นะครับ คนไทยเขาบอกว่าเขมรนี่เนรคุณมากนะครับ กล้าเอาธงชาติไทยไปเหยียบนะ กล้าเอาเงินไทยไปถุยน้ำลงน้ำลายใส่ พวกเขมรนี่บาปหนักนะครับ กรรมหนักนะ พี่ๆ คนไทยบอกว่าเขมรนี่ประเทศมันไม่มีวันเจริญ มันทำแบบนี้กับประเทศไทย ทำแบบนี้กับเงินไทยนะครับ นะ นี่แหละครับ เขาถึงบอกว่าเขมรนะครับ ทุกข์ยากทุกข์จน เพราะว่าทำพฤติกรรมแบบนี้ ซ้ำบ่หนำ ประเทศตัวเอง ประชาชนตัวเองก็จนอยู่แล้ว ยังมาทำแบบนี้นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าคนไม่มีการศึกษาเนาะ พี่ๆ สมควรแล้วที่ครอบครัวตัวเองได้รับกรรมแทนนะครับนะ แม่ตุ๋ย สุดท้ายก็ต้องร้องห่มร้องไห้นะ ไม่มีเงินรักษา นี่แหละครับ เวรกรรมมีจริงนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าหาทำเหมือนหนุ่มเขมรคนนี้นะครับนะ